ที่เราขึ้น BTS นะครับ เราก็จะต้องมีบัตรที่เป็น RABBIT Card แบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่านะครับวันนี้นะครับทาง AIS เองก็จะมีบัตร RABBIT Card รุ่นพิเศษของทาง AIS เองนะครับ สิ่งที่แตกต่างออกไปนอกจากการใช้งานปกติแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ครับเป็น คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code ตรงนี้นี่ก็เป็นลูกเล่นอันหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้บัตรตัวนี้เนี่ยพอสแกนไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่เป็นเกี่ยวกับ AR ขึ้นมานะครับ โดยลูกเล่นนี้นะครับก็จะผูกกับนี่ครับน้องไอรินนะครับที่เป็น Virtual Presenter นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองไปลองกันดูว่าพอสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นลูกเล่น AR แบบไหนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองสแกนกันดูนะครับ เราก็หยิบกล้องมือถือนะครับ มาสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับเขาจะได้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเปิดกันดู ตอนนี้นะครับเราก็จะมีไอคอนขึ้นมาที่หน้าจอสองอันนี้นะครับ นี่ครับอันแรกก็จะเป็นนี่ครับ น้องไอรินออกมาเต้นจากบัตรนะครับ
สวัสดีค่ะ ไอ AILYNN METAVERSE HUMAN จาก AIS ห้าจี วันนี้อยากให้ทุกคนมาเชื่อมโลกเสมือนและโลกจริงด้วยกันกับไอรีนนะคะ
ครับ ตรงนี้นะครับก็บัตร BTS รุ่นนี้นะครับก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าสนใจอยากได้ลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็ลองติดต่อไปที่ AIS หรือว่าที่สถานี BTS นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง AIS นะครับที่ส่งบัตรใบนี้มาให้เราได้ทดลองเล่นอะไรล้ำๆกันดูนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ